สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ Risara Channel พาเพื่อนๆมางานว่าวนะ ที่เพนะ วันนี้เป็นวันแรกนะพอดีเห็นจากเพจซูมระยองนะ ของขายเยอะเลยนะครับ ของกินยาวๆกันเลยนะเยอะเลย เพียบนะครับ ของเยอะมากนะเพื่อนนะ งานก็ใหญ่อยู่นะ ถังแตกก็มีนะ เสื้อผ้าแมลงทอดนะเพียบเลยนะเพื่อนๆ ในชุดชั้นในนะครับนะของผู้หญิงนะครับก็ด้านนี้ก็จะเป็นรองเท้านะ ที่นอนก็มีนะเพื่อนนะ จะมีที่นอนด้วย ครับนะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวกเคลือบสีเคลือบเงารถนะ งานใหญ่อยู่นะครับเพื่อนๆนะ งานใหญ่งานใหญ่นะ ของขายเยอะมากนะครับนะด้านนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องไม้นะ ร้านตัดแว่นก็มากันนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นร้านรองเท้านะ วาดรูปนะ นี่จะเป็นพวกอาหารเกาหลีนะเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ นกกระทาก็มีนะ ก็ ผลไม้นะครับถุงแข็งนะเยลลี่ต่างๆบ้านลมก็มานะครับนะ ก็ของเด็กๆน้องๆหนูๆก็เยอะอยู่นะ นี่ น่ารักกันเลย นะตักปลาก็มี ต่างหูเงินแท้นะครับ กลับมาโซนของกินกันต่อ นะลุยกันต่อ สปาเกตตี้นะครับนะ ไก่ ไส้กรอก ก๋วยจั๊บบึงไม้อ่ะ น้ำลำไย น้ำลำไยไหมแม่ เกาลัดสปาเกตตี้ พิซซ่า ไก่ น่ากินเลย มีตระกูลแซลมอนนะเพื่อนนะแซลมอนดองก็มีนะ ห่อหมกย่าง ของกินเยอะนะกุ้งเผา นะฝั่งนู้นกะละแมกำลังกวนสดๆกันเลย เหนื่อยเอาเรื่อง ขนมต้ม นะ โรตีสายไหมทำแป้งกันใหม่ๆนี่กระเพาะปลา คุณย่านะครับ ของกินเอาเรื่องนะเยอะอยู่ เยอะเลยเยอะเลยนะครับเกาลัดนกกระทา เคบับ ขนมเปี๊ยะ หอมนี่นะ ของกินเยอะนะฮะ ไม่น้อยนะครับเพื่อนๆนะ งานว่าวที่บ้านเพนะก็จะมีวันนี้ <coughs> นะเป็นวันแรก จนถึงวันอาทิตย์นะวันนี้24 24 27นะ27นะถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนๆนะ โอเค นะก็จะประมาณนี้นะครับมีฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ด้วยสวัสดีครับ